สวัสดีครับ เราจะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการกลึง finish ด้านในนะครับ ก็การกลึง finish ด้านในเนี่ย ในหัวข้อของเราจะใช้ตัวมีดที่เราทำมาเป็นเหมือนตัว rough นะครับ ก็เลือก Create Operation เลือกการกัด Finish Turn ID นะครับ ก็เลือกในหัวข้อของด้านตัวที่เป็นโปรแกรม เลือก ID 55L Avoidance ID แล้วก็การกัดเนี่ยเป็น Finish Method ก็คลิกโอเคนะครับ เราก็จะมาเลือกหัวข้อ ซึ่งจริงๆ default มันเนี่ย ถ้าเราลองกด generate เลย มันก็จะได้ path ขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ 1 path 1 เส้น ก็คือจะทำ finish 1 เส้น เหตุผลก็คือว่าตัวที่เป็น cut region เนี่ย เราเลือกเป็น single ถ้าเราเลือกเป็น multiple นะครับ มันก็จะเกิดเส้น path ขึ้น 2 เส้นแบบนี้นะครับ เราก็ในหัวข้อของด้านตัวที่เป็น corner เนี่ย เราก็คือเลือกเป็น extend extend ก็คือเหมือนกับยืดตัวขอบให้มันคมออกไปนะครับ มันก็จะยืดออกมาเป็นแบบนี้ ทีนี้เนี่ยเราก็อาจจะเปลี่ยนทิศทางของทางด้านตัว tool นะครับ กับกั้น region ว่าให้ทำถึงแค่รูบริเวณนี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องลึกเข้าไปในส่วนของอันอื่น เราก็จะเข้าไปในหัวข้อของทางด้านตัวที่เป็น trim นะครับ เราต้องการ trim เป็นแบบ axial นะครับ ก็ลองกำหนดจุดครับ แล้วก็ลองเลือกดูหัวข้อ cut region เนี่ย มันก็จะหายไปครับ ลองกด generate ดู ก็คือวิ่งถึงแค่นี้ แล้วก็ยกกลับนะครับ ก็คือกลึงตื้อ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราอยากให้กลึงจากข้างนอกสลับกันนะครับ เราสามารถที่จะมาปรับลองปรับตรง region sequence นะครับ ถ้าปรับ region sequence เนี่ย มันก็คือจะเริ่มจุดนี้ก่อน หมายถึงว่าทำ region นี้ก่อน แล้วค่อยทำ region นี้นะครับ ทีนี้เนี่ย อันนี้ก็คือ reverse sequence เราสามารถที่จะกำหนดตัวที่เป็น multi part นะครับ multi part คือเหมือนกับว่าให้มัน กดลึกลงไป หลายชั้น นะครับ หลายชั้นแบบนี้ได้โดยใส่ตัวที่เป็นค่า constant depth หรือว่าจำนวนชั้นว่าเราต้องการ 3 ชั้น 4 ชั้นอย่างเงี้ยนะครับได้ ก็ในที่นี้เนี่ยผมลองกำหนด path setting จาก เปลี่ยนจาก reverse เป็น forward จาก forward เป็น reverse นะครับ แล้วก็ลองกด generate ดู สังเกตว่าทิศทางเนี่ยมันก็จะสลับกันนะครับ เมื่อกี้คือสลับ region แล้วก็มาสลับกันในหัวข้อของ path setting direction ก็ลองดูนะครับ อันนี้ก็คือเข้าตรงๆ แล้วก็ ออกมาแบบนี้ ครับ โอเค ก็ในส่วนของทางด้านตัวที่เป็น ID ก็คือ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อันถัดไปนะครับ เราจะมาอธิบายในหัวข้อของทางด้านการทำตัดชิ้นงานออกจากตัว palette หรือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า part off นะครับ part off ก็คืออันนี้นะครับ ครับผม